บุคคลใดก็ตามเมื่อตกอยู่ในภาวะคับขันสัญชาตญาณฉับพลันจะบอกได้ว่าอันตรายนั้นร้ายแรงเพียงใด แม้ว่าบุคคลนั้นไม่สามารถระงับความตื่นเต้นความหวาดกลัวอันเป็นต้นเหตุของความตื่นตระหนกจนทำอะไรไม่ถูกเขาย่อมไม่มีทางช่วยตัวเองได้เท่าที่ควรจะเป็นไป เขาสิ้นทางที่จะเอาตัวรอดหรืออมรณัฐรณชัยไม่ใช่บุคคลประเภทดังกล่าวมาแล้วแม้แต่เพียงชั่วขณะพริบตาเดียวกระแสความคิดเขาสาดไปกว้างและไกลอ่านเหตุการณ์กำหนดระยะเวลาที่จะฉวยโอกาสซึ่งมีการเสี่ยงไม่ว่าการเสี่ยงนั้นจะเป็นช่องทางเล็กน้อยเพียงเท่ารูเข็มเขาก็ย่อมใคร่ครวญต่อไปว่าเขาควรทิ้งโอกาสนั้นหรือไม่ ชีวิตเขาจำเจกับเหตุการณ์ที่เต็มไปด้วยเสียงปืนการทรมานการต่อสู้ที่คับขันการสังหารทั้งเดี่ยวและหมู่ พริบตานั้นอีกเหมือนกันที่ทำให้เขานึกถึงสภาพของพันตำรวจตรีนรนาถรณชัยพี่ชายของเขา พี่ชายอาจโดนเข้าแบบเดียวกับเขาปืนจี้หลังจับมุดเข้ารถเก๋งตกอยู่ภายใต้อำนาจปืน ตำรวจมือชั้นดีอย่างนรนาถทั้งใจเย็นและเชื่อมั่นตัวเองคงไม่คิดว่าใครจะสามารถทำร้ายตำรวจที่มีอุดมการณ์ผูกพันกับสังคมด้วยความบริสุทธิ์และดีงามและเขาก็ต้องตายไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองนั่นเอง บุคคลที่ถืออาวุธในมือสามารถตัดสินความเป็นความตายของใครคนหนึ่งด้วยแรงกระดิกของนิ้วที่ชี้ไกปืนอารมณ์คนผู้นั้นเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นให้วิเศษสักปานใดก็ตามความลังเลหรือความเหี้ยมเกรียมเด็ดขาดที่พุ่งขึ้นมาชั่วพริบตาหนึ่งที่มนุษย์เราอาจทำได้ทั้งดีและชั่วทำได้ทั้งสังหารตัวเองสังหารผู้อื่นวินาทีนั้นอารมณ์คนเราไม่ผิดสัตว์ป่า เขาอาจถูกยิงทิ้งเสียเมื่อไหร่ก็ได้แม้ในขณะนี้พันตำรวจตรีนรนาถรณชัยยังถูกคนร้ายจับไปยิงทิ้งได้แล้วไฉนอมรณัฐรณชัยจะถูกทำเช่นนั้นบ้างไม่ได้ บุคคลผู้อยู่เบื้องหลังเขาสองคนนี้จะเป็นใครก็ตามเขาทั้งสองอยู่ในฐานะศัตรู เสือร้ายผู้เหยียบอาณาจักรนักเลงภาคใต้และรุ่งโรจน์ในชีวิตที่ระอุไปด้วยควันปืนมองเห็นโอกาสเท่ารูเข็มและตัดสินใจเร็วเท่าสายฟ้า พอหัวมุดเข้าไปในรถขนาดเล็กเท้าซ้ายแหย่เข้าไปมือขวาจับขอบหลังคามือซ้ายจับพนักพิงคนขับได้มั่นคงดีเท้าขวาของเขากลับกลายเป็นสปริงอันร้ายแรงถีบลูกหลังปังเข้าให้ที่ใต้ท้องน้อยของมือปืนที่คุมอยู่ด้านหลังเขายังสุดแรงเกิด มือปืนเคราะห์ร้ายโดนเส้นสำคัญปืนลั่นขึ้นฟ้าขณะกระดอนไปปะทะเกอของเขาผู้ซึ่งยักแย่ยักยันอยู่ข้างหลัง เดชบุญคนถือปืนข้างหลังไม่ลั่นปืนของเขาออกมาให้เกลอเขาที่ติดตามนายตำรวจมาถูกยิงทิ้งไปมือขวาที่หนักราวกับจะเปรียบเป็นเท้าหลังมือทุบปังลงไปสุดแรงเกิดที่ก้านคอของคนขับรถซึ่งอมรณัฐรณชัยรู้ว่านี่คือเหล่าร้ายคนหนึ่งแล้วเขาก็ถอนตัวมาเสียจากรถคันนั้นอย่างรวดเร็วสลัดมือขวาออกมาจากเสื้อและเสียงระเบิดจุดสามแปดขอบบาก็อึ่งอ่นประกายไฟวาบวาบเหมือนเปลวนรก ระเบิดนัดนั้นทำให้เขาได้ชีวิตของมือปืนคนหลังล้มกลิ้งไปเท้าขวาของเขาก็สลัดอีกทีหนึ่งเขาให้ที่หน้าของเจ้าคนแรกที่ถูกถีบใต้ท้องน้อยพร้อมกันนั้นอมรณัฐรณชัยก็ตัดสินใจอย่างถูกต้องคือเหวี่ยงคอบราผึงจมหายลงไปในคูฝั่งตรงกันข้ามแล้วโผลเข้าคว้าสมิธลำกล้องยาวของคนร้ายที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าหลับเสียแล้วระเบิดขึ้นฟ้าอีกนัดหนึ่งเสียงปืนที่ดังขึ้นบุคคลที่รู้ความจริงคืออมรณัฐจะบอกได้ว่านัดที่หนึ่งคนที่ถูกถีบระเบิดมันขึ้นฟ้านัดที่สองเป็นกระสุนสังหารและนัดที่สามเป็นกระสุนยิงอำพราง เหตุไฉนเขาจะทำเช่นนั้นไม่ได้ด้วยอารมณ์และชาวอันปลอดโปร่งบุคคลที่ตายไปแล้วและยังอยู่แม้ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เขาก็ย่อมจะตายเปล่าเพราะเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบเขาทำการจับกุมผู้อื่นในยามวิกาลเช่นนี้ไฉนเลยสุจริตชนจะรู้ได้ว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่หรือเหล่าร้ายสุจริตชนย่อมมีสิทธิ์ป้องกันตัวเขาเองในขอบเขตโดยชอบด้วยกฎหมาย เสียงปืนเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกชาวบ้านพรั่งพรูมาก็พบว่าคนขับรถฟุบอยู่คาพวงมาลัยกลางถนนเยื้องมาทางด้านซ้ายมือมีหนึ่งศพขวามือมีคนนอนหลับแต่ปากเต็มไปด้วยเลือดตัวหงิกงอกองอขิงเหมือนกุ้งถูกเผาไฟสองมือยัดอยู่ในหว่างขา การติดต่อจากป้อมตำรวจได้รายงานไปยังสถานีตำรวจพระโขนงและรายงานต่อกันไปอย่างรวดเร็วรถวิทยุซึ่งมาถึงที่เกิดเหตุได้เข้าควบคุมสถานที่เกิดเหตุไว้และอมรณัฐรณชัยเดินทางไปยังสถานีตำรวจพระโขนงเขาอยู่ในฐานะผู้บริสุทธิ์และกระทำการป้องกันตัวก็เพราะตกอยู่ในภยันอันตรายที่เกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายซึ่งสามัญชนย่อมต้องช่วยตัวเองโดยคำนึงถึงชีวิตและความปลอดภัยของตัวเองก่อนอื่น เขารายงานว่าเขาเป็นน้องชายคนเดียวของพันตำรวจตรีนรนาถรณชัยมีอาชีพเป็นพ่อค้าอยู่จังหวัดสงขลาทราบข่าวการตายของพี่ชายก็เดินทางเข้ากรุงเทพอย่างเร่งร้อนพักโรงแรมมีชื่อแห่งหนึ่งหลักฐานสืบได้จากสนามบินดอนเมืองจากสมุดพักประจำโรงแรมว่าเขาออกจากสงขลาวันใดเข้าพักโรงแรมแห่งนั้นเมื่อใดเขาสวมเครื่องแต่งกายสากลแบบไว้ทุกข์ผูกเนคไทสีดำได้ไปเยี่ยมพี่ชายที่สุสานเมื่อออกจากสุสานเขาจับแท็กซี่ซึ่งเขาจำเลขหมายได้อย่างแน่นอนไปหาพี่สะใภ้และหลานสาวเพื่อจะสอบถามดูว่าพี่ชายเขาตายอย่างไรพยานที่ยืนยันได้คือพี่สะใภ้และหลานสาวว่าได้พบปะเขาหรือไม่ จากคำบอกเล่าของพี่สะใภ้ทำให้เขามีความปรารถนาที่จะพบนางสาวทัศนียาซึ่งเขาเองสงสัยว่าจะเป็นสตรีที่พี่ชายรอบรักใคร่อยู่ เขาถูกซักถามว่ามีเหตุผลอะไรที่ต้องดำเนินการคล้ายสืบสวนอมรณัฐรณชัยตอบว่าก็เพราะผมเป็นลูกผู้ชายเหมือนกับทุกคนเป็นความตายของพี่ชายผมซึ่งเป็นนายตำรวจสันติบาลคงจะทำให้มิตรสหายตลอดจนผู้บังคับบัญชามีความเจ็บร้อนบ้างแต่ผมมีมากกว่าหลายเท่านักเพราะพ่อแม่ผมมีลูกชายสองคนเขาแล้วก็ผมทำไมผมจะไม่พยายามสืบถามไม่พยายามอยากรู้เรื่องอะไรที่ทำให้พี่ชายของผมถูกฆ่าตายอย่างนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสอบปากคำจนพอใจเขาให้ปากคำต่อไปว่าเขาได้เข้าพบนางสาวทัศนียาโดยขออนุญาตหล่อนทางโทรศัพท์เมื่อหล่อนยินดีเขาจึงได้เดินทางไปพบสนทนาปราศัยกันด้วยอัธยาศัยไมตรีอย่างดี รถแท็กซี่คันนั้นเขายืนยันเลขหมายรถว่าได้รับเงินจากเขาล่วงหน้าไปก่อนแต่เมื่อเขาออกจากบ้านของนางทัศนียาปรากฏว่าหมอได้ละทิ้งเขาไปข้อนี้พนักงานสอบสวนบันทึกลงว่าน่าสงสัย เขาเดินทอดน่องออกมาโดยไม่ได้ฉุกคิดเลยจนนิดเดียวว่าคนอย่างเขาเพิ่งมากรุงเทพใหม่ๆจะมีผู้หวังปองร้าย ผมไม่มีปืนเขาว่าถึงมีผมก็ไม่มีสิทธิ์พกติดตัวไปไหนตอนไหนอยู่แล้ว แล้วเขาก็บรรยายเหตุการณ์ตอนต่อสู้อย่างละเอียดเว้นเสียแต่ว่า พอผมถีบเปรี้ยงเข้าให้วางขาหมอนั่นก็หมุนกลับไปตอนนั้นนะผมได้ยินเสียงระเบิดซึ่งเข้าใจว่าจากมือเจ้าคนที่ผมถีบนะกระสุนนัดนั้นจะใส่แสกหน้าหรือไม่ก็หัวใจเจ้ามือปืนคนที่สองซึ่งยืนเก้ๆกังๆอยู่ข้างหลังผมส่วนเจ้าคนรถผมแน่ใจด้วยสัญชาตญาณผมเองว่าคงร่วมมือด้วยผมเลยทุบก้านคอมันอย่างแรงแล้วก็เตะหน้าเจ้าคนที่ผมถีบเข้าให้ที่วางขาอีกป้าบหนึ่งหมอก็หมอบไปตรงนั้นผมก็ไม่ได้หนีอยู่ที่นั่นจนชาวบ้านและเจ้าหน้าที่มาถึงจะเป็นการปล้นจี้หรือมุ่งร้ายหมายขวัญกันอย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมทำคือช่วยตัวเองหวังเอาชีวิตรอดเป็นที่ตั้ง คืนวันนั้นพิมพารณชัยวิ่งประกันตัวเขาอมรณัฐรณชัยเดินลอยนวลออกมามือปืนผู้ชะล่าใจถูกส่งไปยังโรงพยาบาลตำรวจพร้อมทั้งแท็กซี่วายร้ายคันนั้น เจ้าหน้าที่ฝ่ายสันติบาลต่างพากันเชื่อว่ากรณีนี้อาจพัวพันกับเหตุที่ทำให้นรนาถรณชัยวอดวายไปก็เป็นได้ถึงอย่างไรสองคนนี้ยังมีชีวิตอยู่เชื่อว่าหลักฐานบางอย่างคงได้เพิ่มเติมเว้นเสียแต่ว่าจะเป็นเรื่องจี้ปล้นกันธรรมดาเท่านั้น อมรณัฐกลับมาดื่มเหล้าในห้องนอนของเขาอีกสองเป๊กแล้วเปิดหีบเดินทางหยิบกล่องกระดาษแข็งขึ้นมาเปิดดูเก้ามมดำคลับนอนนิ่งประกายที่เกิดจากแสงไฟเหมือนหนึ่งวิญญาณอันเร่าร้อนที่ลอยวนอยู่บนซากอันไม่ไหวติงเล้าเขาว่าเมื่อไหร่มันจะมีชีวิตชีวาแผดเสียงให้สมกับศักดิ์ศรีของมันอีกสักคราหนึ่งปืนกระบอกนี้มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกประการเกือบจะว่าได้ว่านับตั้งแต่เขาได้ครอบครองมันนอกจากทดลองเป้าหมายและศูนย์ได้รับการดัดแปลงกระทั่งเที่ยงแท้แน่นอนแล้วมันไม่เคยพ่นพิษให้ใครวอดวายไปเมื่อหลายต่อหลายที่เขาได้ควงมันออกต่อต้านกับนักเลงผู้ทรงอิทธิพลแห่งภาคใต้จึงเป็นปืนที่มีไว้สำหรับต่อต้านเหตุการณ์ที่กฎหมายจะพึงให้สิทธิ์แก่บุคคลทั่วไปที่มีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง การสูญเสียครอบบ้าโดยได้ศพเพียงศพเดียวบนวิถีทางของการต่อสู้ที่เขาพอใจอย่างความเสียดายอย่างยิ่งแม้เขาคิดว่าเขาจะจำสถานที่เขาโยนมันลงไปได้ก็ตามแต่เขาก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปพากเพียรพยายามเอามันกลับมาเป็นของเขาอีกต่อไป เจ้าอาวุธสังหารกระจ้อยร่อยคงจมอยู่ในสุสานของมันจนผุพังไปหรือกลายเป็นเหยื่อของนักเลงเบ็ดตกปลาคนใดคนหนึ่งซึ่งบังเอิญไปพบเข้า อมรณัฐรณชัยพึงพอใจในเหตุการณ์ที่อุบัติขึ้นในราตรีนั้นอย่างไม่มีอะไรเสมอเหมือน เสือร้ายที่นอนครวญครางอยู่ที่โรงพยาบาลอีกสองคนนั่นแหละที่จะเป็นกุญแจเผยให้เห็นทางเดินต่อไปแม้ว่าเขาจะกล่าวอย่างคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรว่าเขาเชื่อว่าเป็นการปล้นจี้กันอย่างธรรมดาธรรมดาแต่นั่นก็เป็นเพียงถ้อยคำที่ปล่อยออกไปเพื่ออำพรางความหวาดระแวงอันรอบคอบของเขาแท้จริงแล้วเขาเชื่อว่าเหตุการณ์ฉุกละหุกที่เขาได้ผ่านมาอาจโยงไปถึงบุคคลอีกหลายคนซึ่งอย่างน้อยน่าจะมีนางสาวทัศนียาคนหนึ่งละที่พัวพันกับมือปืนที่จะลากเขาขึ้นรถแล้วนำไปสำเร็จโทษแบบเดียวกับพันตำรวจตรีนรนาถรณชัย วายร้ายทั้งสองยังมีชีวิตอยู่และจะต้องอยู่ต่อไปจนกระทั่งอมรณัฐรณชัยแน่ใจว่าพวกเขาควรจะตายและตายอย่างไหน อมรณัฐรณชัยนอนหลับสนิทภายหลังที่มองเห็นดวงหน้าของลูกน้องผู้ซื่อสัตย์ทั้งห้านึกถึงดวงหน้าอันคมกริบแกมเศร้าของสายเพชรผู้จงรักภักดีดวงหน้าของพิมพาของแม่หลานสาวและนางสาวทัศนียาคนสุดท้าย อมรณัฐรณชัยกลายเป็นบุคคลในข่าวใหญ่หลายอยู่บนหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์ทั้งเช้าและบ่ายในวันรุ่งขึ้นการที่เขาได้เป็นน้องชายของพันตำรวจตรีผู้ต้องประสบเหตุการณ์อย่างนั้นพาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับทำเป็นพิเศษข้อความตื่นเต้นที่สุดสำหรับวันนั้นและอาจตื่นเต้นที่สุดสำหรับสัปดาห์หรือเดือนนั้นก็ว่าได้ สิ่งเดียวที่เขาพยายามทำและทำได้เป็นผลสำเร็จคือการให้สัมภาษณ์อย่างเซ่อซ่าโดยแสดงความเข้าใจแต่เพียงว่าเขาถูกจี้เหมือนคนธรรมดาทั่วไปเท่านั้นพร้อมกันนั้นอมรณัฐก็หลบกล้องพันละวันไม่ยอมให้ภาพเขาปรากฏชัดในฟิล์มไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับไหน เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นเขาได้ต้อนรับชายหนุ่มสองคนซึ่งมารอเขาก่อนตื่นนามบัตรของคนทั้งสองทำให้เขาต้องผวาลุกจากการสลึมสลือเพราะชายทั้งสองที่ต้องการพบเขาก็คือร้อยตำรวจเอกทั้งคู่คนหนึ่งขวัญชัยสุริยาอีกคนหนึ่งยอดเพชรณคลองตันผู้มาจากกองกำกับการสองกองปราบปรามทั้งคู่เขาต้อนรับคนทั้งสองในห้องของเขาบุคลิกลักษณะของหนุ่มในวัยเดียวกันกับอมรณัฐรณชัยคนหนึ่งถูกสั่งพักราชการคือขวัญชัยอีกคนหนึ่งคือยอดเพชรที่เต็มไปด้วยความจริงจังมีไหวพริบที่จะมองข้ามไปเสียไม่ได้แผ่นอกอันกว้างขวางของขวัญชัยและคู่หูของเขาบอกชัดถึงพลังอันร้ายกาจยอดเพชรเป็นคนเอ่ยครั้งแรกว่า เราเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณเมื่อคืนนี้ตัวคุณเองคงเข้าใจหรือคิดว่าเข้าใจว่ามันไม่ได้เกิดจากเรื่องจี้ธรรมดาคุณคิดอย่างนั้นหรือเปล่าคุณอมรณัฐ เขาตอบไปอย่างสงวนท่าที เหตุการณ์มันบังคับให้ผมต้องเข้าใจอย่างนั้นนี่ครับสารวัตรที่เป็นอย่างนี้เพราะผมเป็นคนต่างถิ่นผมไม่มีศัตรูเลยในกรุงเทพไม่มีเลยจริงผมไปอยู่ต่างจังหวัดมาหลายปี ขวัญชัยถามบางเสียงในคอแต่ทว่าชัดเจน เราเคยได้ยินชื่ออมรณัฐรณชัยเมื่ออยู่ปากใต้ก็จัดเป็นคนเอาการอยู่นี่ อมรณัฐหลบตาแล้วตอบด้วยเสียงเอื่อยๆรายไหนก็รายนั้นแหละครับไม่สุดเหนือก็สุดใต้จะหากินกับมือร้ายๆมันก็ต้องกลายเป็นคนร้ายไปด้วย การที่คุณไปบ้านนางสาวทัศนียามันก็บ่งชัดชัดเจนว่าคุณมาถึงคุณก็พยายามสาวเรื่องนี้ให้มันแดงออกมาขวัญชัยพูดต่อซึ่งความจริงก็เป็นเรื่องที่น่ากระทำเพราะว่าผู้กำกับนรนาถเป็นพี่ชายคุณคุณคิดบ้างหรือเปล่าบุคคลพวกหนึ่งจะเป็นใครก็ตามต้องเข้าใจว่าคุณกำลังสืบสาวราวเรื่องว่าใครเป็นคนฆ่านรนาถและในฐานะที่คุณเป็นคนมือร้ายบางทีอาจจะร้ายกว่าพี่ชายคุณเขาเห็นเป็นการจำเป็นที่ต้องเก็บคุณเสียคนหนึ่ง ก็ถ้าหากว่าเป็นคนจริงอย่างนั้นสารวัตรสงสัยทัศนียาหรอครับ คนคนนั้นมีเหตุผลที่ต้องน่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะขวัญชัยพึมพำเพราะจากคำบอกเล่าของคุณพิมพาเธอว่าคุณเพิ่งมาจากปากใต้ออกจากบ้านเธอไม่นานเท่าไหร่ก็ไปถูกยิงที่หน้าบ้านทัศนียาใช่ครับแล้วผมก็ยังงงไปหมดจับต้นสายปลายเหตุไม่ได้เลยพี่สะใภ้ผมเล่าว่าคืนวันที่นรนาถถูกยิงตายเขาก็ได้จากคุณยอดเพชรไปแล้วก็ไปกับผู้หญิงคนหนึ่งเสียด้วย จริงสินะยอดเพชรหันมาหัวเราะกับเพื่อนตายของเขา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณคงอยากรู้ผมจะบอกให้คุณทราบเสียเดี๋ยวนี้เลยผู้หญิงคนที่พี่ชายคุณเดินออกไปด้วยไม่ใช่ทัศนียาอย่างแน่นอนเพราะผมรู้จักยายนั่นดีแล้วก็ยายผู้หญิงคนนั้นแหละเมื่อใดเราได้ตัวมาเมื่อนั้นเรื่องที่มันลึกลับอย่างเป็นบ้าเป็นหลังจะคลี่คลายทันทีนี่คุณยังจะอยู่กรุงเทพอีกนานไหมเอาแน่ไม่ได้หรอกครับสุดแท้แต่ว่าธุระผมหมดเมื่อไหร่ ร้อยตำรวจเอกขวัญชัยสุริยาหลิ่วตาลงมาข้างหนึ่ง หรือไม่ก็จนกว่าเจ้าหน้าที่หรือตัวคุณเองเปิดความลับเรื่องนี้ออกมาได้ อมรณัฐรณชัยหัวเราะอย่างคลึกครื้น <laughs> ผมจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงสารวัตรผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไม่มีอำนาจอะไรเลย ข้อนั้นเห็นจะแปลกอะไรยอดเพชรสั่นหัวบ้างตำรวจยินดีได้รับความร่วมมือจากประชาชนในขอบเขตของกฎหมายเสมอนี่นะคุณอมรณัฐผมชักอยากจะรู้อะไรต่อมีอะไรอยู่ไม่น้อยเหมือนกันขอร้องอะไรสักอย่างได้ไหมผมไม่ขัดข้องเลยครับหากว่ารับใช้สารวัตรได้อย่าถือว่าเป็นการขอร้องเลย ผมยอดเพชรพูดอย่างหนักแน่น มีเจตนาอย่างเดียวกับคุณคือต้องการมือปืนที่ลากตัวนายตำรวจชั้นดีที่สุดของเราและเป็นที่เคารพนับถือของเราไปสังหารอย่างทารุณที่สุดเราต้องการตัวมันเราต้องได้ตัวมันให้จงได้และเราไม่อยากได้ศพมันด้วยผมรู้ดีและเชื่อว่าคุณเองก็มีความรู้สึกอย่างเดียวกับผมในฐานะที่คุณเป็นน้องชายผู้กำกับนรนาถนั่นแหละ ผมยินดีให้ความร่วมมือถ้าหากจับพลัดจับผลูผมไปได้อะไรดีๆขึ้นมา สักวันหนึ่งคุณคงจะได้อะไรดีขึ้นและมากกว่าเราเสียด้วยซ้ำไป ยอดเพชรนักคลองตันทิ้งถ้อยคำเต็มไปด้วยเลสไนให้กับอมรณัฐรณชัยไว้คิดเล่นๆแล้วอำลาไป มันยากเหลือเกินที่คนอย่างอมรณัฐจะอ่านบุคลิกลักษณะของคนอย่างขวัญชัยสุริยาและยอดเพชรณคลองตันไม่ออก หลังจากเขาจากไปแล้วอมรณัฐก็ทิ้งตัวลงบนเก้าอี้นอนอึดอัดใจที่คนทั้งสองเข้ามาพัวพันอยู่ด้วยงานที่เขาคิดว่าจะดำเนินใต้ดินกลับกลายเป็นงานบนดินเขาไม่ปรารถนาจะเลือกเส้นทางนี้เพราะว่าเขาไม่ใช่บุคคลที่มีดาวบนบ่าและมีหน้าที่ประจนประจันกับคนนอกกฎหมายได้สะดวก เขาคิดไม่ตกว่าเขาควรทำอย่างไรต่อไปนอกจากแต่งกายให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วออกจากแอมเพรสตรงไปยังบ้านของพี่สะใภ้ทิ้งสตาร์เก้ามมไว้ในห้องของเขานอกเสียจากมีดพับพิเศษที่เขาได้มาจากจางซึ่งคมเสียยิ่งกว่ามีดโกนเล่มหนึ่งพกใส่กระเป๋าไป พิมพาเล่าให้เขาฟังว่า แม่หลานสาวเพิ่งออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้เองตรงไปหาคุณอมรณัฐเลยทีเดียวคุณเห็นจะยังไม่รู้เมื่อเช้านี้ก่อนโมงเช้าได้เราได้รับโทรศัพท์จากบุรุษผู้ไม่ออกนาม ลึกลับมากเข้าไปอีกเขาโทรมาว่ายังไงครับ ลึกลับมากสิคะท่าทางจะน่ากลัวด้วยเขาว่าเขารู้ดีว่าคนอย่างอมรณัฐรณชัยเป็นคนมือชนิดไหนเขารู้ดีว่ามีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้แต่ว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับกิจการของโจรชั้นต่ำๆที่ขณะนี้ตายไปบ้างนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจบ้างโกหก ยังไงก็ไม่ทราบค่ะแต่เขาบอกมาว่าเขาไม่ต้องการให้เข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรเพิ่มเติมอีกความตายของนรนาถเป็นเรื่องของตำรวจยังไงก็ให้เป็นไปอย่างนั้นเพื่อว่าเขาจะได้นั่งหัวเราะตำรวจให้เป็นที่สบายใจแต่ว่าคุณยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อไหร่เมื่อนั้นเขาจะลงมือและเขาลงมือเมื่อไหร่เขาจะทิ้งศพคุณไว้ที่เดียวกับที่เขาได้ทิ้งนรนาถเอาไว้ อมรณัฐรณชัยยิ้มอย่างฝืนๆในที่สุดคนเหล่านั้นก็บังคับผมให้ขึ้นเวทีโดยที่ผมเองไม่ได้ปรารถนาอย่างนั้นผมเป็นพ่อค้าจะไปสู้รบปรบมือกับนักเลงใหญ่อย่างนั้นได้อย่างไรขนาดนายตำรวจเขายังเอาไปฆ่าเสียได้เลย หลานสาวคุณอมรณัฐกระวนกระวายใจจนรอไม่ได้เพราะว่าเราเองก็ถูกปองร้ายเหมือนกันแต่ว่าเขาขู่คุณด้วยเราทั้งสองแม่ลูกค่ะ ถ้าอย่างนั้นให้มันรู้ไปให้มันรู้ไปเสียงเขาต่ำหายไปในลำคอ แม้จะคลุมเครือสักเพียงใดก็ตามอมรณัฐรณชัยก็พิจารณาเอาว่าบุคคลที่ถือปืนสามคนรวมทั้งคนขับแท็กซี่ที่รุมเล่นงานเขานั้นหาได้เป็นพวกนักปล้นนักจี้ธรรมดาไม่แต่ต้องเป็นบุคคลที่มุ่งร้ายหมายขวัญเขาโดยเฉพาะแต่จะเป็นใครคณะใดและฝ่ายใดตอนนี้เองที่เขามีเหตุผลว่าหลังจากโทรศัพท์ติดต่อถึงทัศนียาช่วงระยะเวลาที่เขาเดินทางไปหาหล่อนนี้เองที่ทำให้เหล่าร้ายมีโอกาสวางแผนการเขาจึงค่อนข้างเชื่อว่าเรื่องราวเหล่านี้อย่างน้อยที่สุดหญิงสาวคนนั้นน่าจะรู้ระแคะระคายอยู่บ้างหรือไม่ก็เป็นตัวการเสียเอง กรุงเทพมหานครเมืองฟ้าอมรอาณาจักรนักเลงตั้งแต่ชั้นลูกกระจอกไปจนถึงชั้นเซียนเหยียบก้อนเมฆมืดมนสำหรับเขาการจะสืบหาร่องรอยคนฆ่าพี่ชายดูจะยากเย็นเสียยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรเสียอีกแต่ถึงอย่างไรก็ตามคนอย่างอมรณัฐรณชัยไม่ยอมท้อถอยง่ายๆตราบใดที่ชีวิตยังอยู่ตราบนั้นความหวังยังมีตราบใดที่ความพยายามยังเข้มข้นวันหนึ่งต้องประสบความสำเร็จ และเขาก็ได้พบชายคนหนึ่งบุคคลผู้นี้ทำให้ความมืดมนของเขาเปลี่ยนแปลงไป ร่างกายที่สันทัดแข็งแรงและยังหนุ่มในวัยสามสิบเศษตาวาวอย่างคนจริงจังเหี้ยมหาญแต่งกายเรียบร้อยย่างเข้ามาในห้องของเขาก่อนแนะนำตัวเองผมจ่านายสิบตำรวจวราครับ คุณมาจากสถานีตำรวจพระโขนงหรือสันติบาลอมรณัฐถามอย่างไว้ทีท่า สันติบาลครับแต่ไม่ได้มาในหน้าที่ราชการเพียงแต่ว่าผมเป็นคนสนิทผู้กำกับนรนาถ คุณคงสนิทพี่ชายผม ผมไม่ได้สนิทในฐานะที่ท่านเป็นเพื่อนหรอกครับวราตอบอายๆผมสนิทเพราะท่านเป็นเจ้านายผมผมเป็นลูกน้องท่านท่านใช้สอยผมมาเป็นเวลานานท่านช่วยให้ผมย้ายจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพและอยู่สันติบาลข้อนี้พอที่คุณจะรู้สึกว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณต่อผมทั้งทางราชการและส่วนตัวหรือยังครับ อมรณัฐพยักหน้าช้าๆเหมือนไม่มีความสนใจใยดีวรากล่าวต่อท่านมีพระคุณไปถึงครอบครัวไปถึงแม่ผู้ตาบอดของผมผมไม่แน่ใจว่าคุณจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อผมในการที่จู่ๆผมก็มาแนะนำตัวเช่นนี้เว้นเสียแต่ว่าหากคุณอมรณัฐจะไปพบปะกับคุณผู้หญิงภรรยาของท่านและคุณหนูของท่านกรุณาเอ่ยถามว่าจ่าวราเป็นคนอย่างไรข้อสงสัยคุณก็จะหมดไปเองและถ้าคุณเชื่อคุณผู้หญิงท่านถ้าท่านบอกว่าวราเหมือนหมาตัวหนึ่งที่มีความซื่อสัตย์ภักดีเจ้านายตนเป็นการส่วนตัวคุณคงจะเชื่ออะไรผมมากกว่าขนาดนี้มีอะไรที่ทำให้คุณมาหาผมจ้า ผมไปราชการรับเสียที่อีสานเพิ่งกลับมาถึงเมื่อวานผมไปเยี่ยมคุณผู้หญิงท่านท่านพูดถึงเรื่องราวของคุณพอผมไปสันติบาลก็รู้เรื่องราวเหล่านี้ผมย้อนกลับไปหาคุณผู้หญิงท่านอีกท่านบอกว่าท่านเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณมีเจตนาอย่างไรท่านทราบแต่เพียงเราๆว่าเมื่อคุณอยู่ปากใต้คุณก็เป็นยอดคนคนหนึ่งเหมือนกันประทานโทษครับคุณอมรณัฐพวกตำรวจที่เป็นลูกน้องผู้กำกับนรนาถกล่าวขวัญถึงคุณอยู่มากเหมือนกัน ทำนองไหนจ้าวรา เขาว่าการที่คนมีปืนสองคนคนขับรถอีกคนหนึ่งมีสภาพต่างๆกันคนหนึ่งตายคนหนึ่งร่อแร่อีกคนคอเงยไม่ขึ้นด้วยน้ำมือของคนคนเดียวคือคุณก็ต้องนับว่ามือคุณไม่เลวผมไม่อยากบรรยายถึงความรู้สึกและความเห็นคนเหล่านั้นให้มันมากไปแต่สรุปได้ว่าคนอย่างคุณผมชักจะเชื่อมือตามเหตุผลที่ได้กล่าวมาแล้วและเชื่อต่อไปว่าคุณมาจากใต้คราวนี้ก็เพื่อค้นหาความจริงเหมือนดังที่ทางการพยายามค้นหาว่าใครเป็นคนยิงผู้กำกับท่านและด้วยเรื่องอะไรแต่วิธีการคงแตกต่างกันเพราะคุณไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมครับถูกของจ่า ผมตัดสินใจมาหาคุณทันทีผมไม่ได้มาในหน้าที่ราชการผมมาในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่มีชีวิตดีงามมีความรุ่งเรืองในราชการเพราะผู้กำกับนรนาถผมมีความปรารถนาจะทดแทนพระคุณท่านไม่ว่าท่านจะมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้วในด้านหน้าที่ผมอาจต้องทำอะไรไปตามระเบียบวินัยแต่ในด้านส่วนตัวผมใจผมอยากได้เลือดเนื้อคนที่สังหารเจ้านายผมด้วยมือผมเอง เวลานี้คุณอยู่ไหนจ้า ผมมาถึงก็นอนที่บ้านคุณผู้หญิงพิมพาท่านทันทีครับมารดาผมอยู่กับน้าสาวผมมีบุตรสาวคนเดียวอายุไล่กับคุณตุ้มผมเอาภรรยาผมและลูกไปไว้ที่บ้านคุณผู้หญิงท่านท่านบอกผมว่าท่านตกอยู่ในที่อันตรายเหมือนกันเพราะมีคนเขียนหนังสือไปขู่ท่านและพาดพิงมาถึงคุณ เท่านั้นเองอมรณัฐรณชัยก็หมดข้อกังวลใดๆเขาลุกขึ้นจุดบุหรี่ทิ้งตัวลงบนเก้าอี้อย่างเหน็ดเหนื่อยและอัดอั้นตันใจ ผมเป็นน้องของนรนาถเป็นน้องคนเดียวมันทนไม่ได้นะที่จะปล่อยพี่ชายตายอย่างไม่มีศักดิ์ศรีอะไรเลยในเมื่อผมเองก็ไม่ได้นุ่งผ้าซิ่นจ้า สีหน้าจ่าวรายิ้มละไมด้วยความพอใจ ผมอยู่สันติบาลมานานแล้วตั้งแต่เป็นสิบเอกใหม่ๆกระทั่งเป็นจ่ารู้จักนักเลงหลายประเภทรู้จักคนหลายชนิดผู้หญิงหลายอย่างคุณอมรณัฐเป็นน้องชายเจ้านายผมผมทายใจคุณออกเรามาร่วมมือกันเถอะครับร่วมมือกันเล่นงานไอ้วายร้ายนี่ให้ราบเป็นหน้ากลอง เขาเดินเข้าไปหาจ่าวราแล้วยื่นมือขวาให้ คุณเป็นคนที่มีความกตัญญูต่อบุคคลที่มีบุญคุณต่อคุณผมเป็นน้องของเขาผมขอบคุณคุณมากถ้าคุณให้ความสว่างกับผมเพราะว่าผมขณะนี้ก็เหมือนคนตามัวเดินอยู่ในที่มืดไหนจะตามัวไหนจะความมืดผมรู้เหมือนกันมันเป็นการเหนือบ่ากว่าแรงอย่างมากสำหรับผมก็ถึงตายไหนๆจะตายแล้วขอให้มันตายอย่างสบายสักทีผมไม่ร่วมมือกับคุณในฐานะที่ผมเป็นเจ้าวรานะแต่จะร่วมมือในฐานะที่เป็นผู้มีความกตัญญูต่อท่านผู้ตายไปแล้ว